สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทาง ยูทูบ นะคะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้นะคะ เล็กจะพามาชมรถนะคะ ตัวแคปยกสูงนะคะ รุ่นขายดีค่ะ ฮอตฮิตมากๆเลย เป็นแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะ หก เกียร์ หก สปีดค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น XL Plus Sport นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซีค่ะ หก เกียร์ หก สปีดค่ะ แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ คันนี้แต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเล็กพาไปชมค่ะ แต่ก่อนจะพาไปชมนะคะ ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแจ้งเตือนหรือกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของเล็กด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปชมกันค่ะ ด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกสกรูปเป็นสกรูปทรงฟิตนะคะ สกรูปทรงฟิตเป็นม้าสีบรอนซ์เงินค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นม้าสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาที่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งก็จะเป็นชุดแต่งยอดฮิตเหมือนกันนะคะ ฮิตเหมือนเดิมก็คือชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ตัวอักษรฟอนต์ฟอร์ดนะคะ F O R D สีดำตัดด้วยขอบสีแดงค่ะ พร้อมด้วยไฟ ยาว สาม จุด บนตัวอักษรฟอร์ดด้วยค่ะ มาที่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นกันแคลงนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ สีบรอนซ์เงิน ไฟตัดหมอกนะคะ เล็กติดตั้งเพิ่มเติมให้ เพราะเดิมทีรถรุ่นนี้นะคะ เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ เล็กก็ติดให้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะคะ ในเวลาขับขี่ในขณะที่ฝนตกนะคะ หมอกลงจัดค่ะ ไฟตัดหมอกก็เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ คิ้วล้อก็เป็นคิ้วล้อ แบบเรียบค่ะ ที่มากับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ และก็การยิงซิลิโคนนะคะ เรา ติดตั้งโดยผู้ชำนาญการนะคะ มืออาชีพ เพราะฉะนั้นงานก็จะกริบแน่นอนค่ะ มาที่ยางนะคะ ยางตัวนี้นะคะ ยางจะเป็น ยางมอนเตอร์นะคะ มอนเตอร์ เอ ที สาม นะคะ เป็นยาง all terrain ค่ะ ตัวนี้นะคะ หน้ายางนะคะจะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับเจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบหก ค่ะ แม็กก็เป็นแม็กที่ยอดฮิตเหมือนเดิม ก็คือเป็นแม็กลายดอกไม้ค่ะ แต่ว่าเล็กมีแม็กให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ คุณลูกค้าจะเลือกเป็นแม็กลายอื่นก็ได้ค่ะ ตัวนี้สติกเกอร์คุณลูกค้าเลือกเป็นแบบบางเบานะคะ ก็คือติดติดสติกเกอร์เบาๆก็คือเป็น F O R D นะคะ เป็นไทยแลนด์ค่ะ ไทยแลนด์จะเป็นสีดำ ฟิล์มนะคะ เล็กติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ กันสาดประตูนะคะ ติดให้ทั้งช่องแคปเลยค่ะ ราวหลังคานะคะ ติดตั้งให้ค่ะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ เบ้ามือจับนะคะ เป็นเบ้ามือจับกันรอยค่ะ สีดำด้านค่ะ กันขีดข่วนได้ดีค่ะ มาที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายนอกจากเล็กติด liner กระบะแท้ของ Ford แล้วนะคะ เล็กยังติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็น roll bar เหล็กค่ะ roll bar เหล็กเป็นแบรนด์ Outlander ค่ะ พร้อมห่วงนะคะ เผื่ออนาคตคุณลูกค้าจะติดเป็นพวกตะแกรงเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ เผื่ออยากติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมในอนาคตค่ะ ก็ติดได้ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายค่ะ ติดครอบไฟท้ายให้พร้อมด้วยครอบฝากระบะท้ายนะคะ ตัวนี้เราจะติดตั้งเป็นครอบฝากระบะท้าย F O R D Ford เลยค่ะ Ford สีดำนะคะ ตัดด้วยขอบสีแดงค่ะ ก็จะเป็นขอบกระบะใหญ่ๆแบบนี้เลย ให้ความโดดเด่นท้ายกระบะมากๆเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ กันชนเหล็กนะคะ ก็เป็นแบรนด์ Outlander เช่นเดียวกันกับ roll bar ค่ะ เป็นแบรนด์ยี่แบรนด์เดียวกันนะคะ เหล็กเป็นเหล็กแท้นะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนค่ะ มีห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงให้ค่ะ พร้อมด้วยไฟส่องสว่างที่ป้ายทะเบียนให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นคันนี้นะคะ จัดให้พิเศษสุดๆเลยดาว สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แต่งให้เต็มๆแบบนี้เลยค่ะ เรทดาวอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่างวดอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีนะคะ เครดิตดีไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะ ฝาถังน้ำมันก็ติดตั้งให้ค่ะ กันรอยได้ดีค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจ Ford นะคะ โทรหาเล็กนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ค่ะ หรือว่าจะคอมเมนต์ในช่องทาง ยูทูบ มาก็ได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีสีดำ สีขาว สีแดง สีบรอนซ์เงิน มีสีสีให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ ทุกสีราคาเท่ากันค่ะ ชุดแต่งคุณลูกค้าสามารถเลือกได้หลากหลายนะคะ จะแต่งแบบไหนก็ได้ค่ะ เรามีชุดแต่งให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยค่ะ แต่งมากแต่งน้อยนะคะ เรามีบริการให้คุณลูกค้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับตัว Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport คันสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่งเท่ๆดุๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจ Ford นะคะ อย่าลืมโทรหาเล็กก่อนนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หรือจะคอมเมนต์ที่ช่องทาง ยูทูบ ก็ได้ค่ะ วันนี้เล็กขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ